แล้วมันลงมาหานิ้วโป้งอย่างนี้ภูบนคือขึ้นข้างอย่างนี้
ค่ะ ฮะ นี่นี่เหรออาจารย์
ดูดีๆนะ
อันนี้อันนี้
ภูบนขึ้นข้างแล้วกลายเป็นกีบ บ่า เห็นไหมดูตรงไหนได้ดูจากเวลาเรารีดเสื้อเห็นไหมเราจะอยู่ตรงนี้ แล้วไล่ลงมาเห็นไหมมันตรงกันไหม
ภูบน
อ๋อนี่ไง
อันนี้ภูบน
อันนี้ภูล่าง
ตัวเองนี่ นี่ไง
อันนี้ภูล่างอันนี้ภูบน
อันนี้ภูบน ภูบนก็คือขึ้นเส้นบ่าเห็นไหม เวลาเรารีดเสื้อเราจับไง
จับจับ
นึกออกไหม
จับ
จับอย่างนี้แล้วมันอยู่ไงอยู่นี้ ถูกไหม ดังนั้นคุณรีดคุณนวดตรงไหน ตรงนี้มันจะมีลักษณะกีบบัว ตรงนี้เราไม่นวด
อืม
เราไม่นวดตรงกีบห้ามเด็ดขาด ตรงเนี้ยที่ฉีดยาเข็มเราเนี่ย
อืม
ห้ามนวดนะคะ
อืม
ห้ามไปยุ่งกับเขาเลย ดังนั้นเวลาเรานวดเรานวดตรงไหนนวดตรงนี้ นวดตรงนี้ แล้วขึ้นมาแค่นี้ก็คือนวดไปแค่ชายเสื้อเนี่ย เอาง่ายๆเลยอ๋อตรงนี้แหละค่ะพอเอาแค่ชายเสื้อที่เขาใส่
เอาแค่ตรงนี้
เห็นไหมแล้วก็กลับลงมาเห็นไหม นี่ไงแล้วก็ตีเส้นมานี่ไง นี่ไง ก็ตีเส้นมา นี่ไง แล้วตรงไหม นี่ไงแล้วก็มานิ้วดังนั้นเวลานิ้วโป้ ทำไมบอกว่าเล่นมือถือแล้วขึ้นบ่ารู้ยัง
อืม
เส้นมันอยู่ไหน
เส้นมันอยู่นี้ขึ้น
เออ วิ่งนิ้วโป้ขึ้น
วิ่งนิ้วโป้งขึ้น
แล้วขึ้นไหน
นี่เลย
เออ
ขึ้นบ่า
แล้วรู้ยังว่าทำไมบอกว่า แค่เล่นมือถือเล่นอยู่นิ้วนะจ๊ะทำไมมันขึ้นบ่า
อืม
เออแล้วมันเกี่ยวกันไหม
มันเชื่อมกันนะ
เออมันเชื่อมกัน ที่ทุกคนชอบจับคือตรงไหน จกไปทำอะไรคะ
กระดูก
เจ็บไหม
กระดูกเจ็บ
แต่กว่าการที่คุณวางนิ้วตรงนี้ เจ็บไหม
ไม่ค่ะเจ็บ
เออแค่เนี้ย นี่ไงก็วางนิ้วไปตามแนวนี่ไง นี่ไง นี่ไงอยากให้คลายกดให้แน่น แล้ว นี่ไง
ตอนนี้เป็นมือแล้วก็ใช้
นี่ไงเห็นไหมนิ้วโป้
นี้
อ๋อ
ยังไงนิ้วขยับไหม
ขยับ
นี่ไงนี่ไงคลายแล้ว นี่ไง แต่ต้องล็อกให้แน่นๆให้ถึงเส้น นี่ไงตรงนี้มันเป็นจุดแก้อาการเขา เราจะหายาก ถ้าคุณไม่รู้จุดนะ แค่ นิดเดียวนิดเดียวแล้วไล่ แต่ถ้านวดจริงเราก็แค่ เห็นไหม นี่ไงแล้วก็ลงมาเส้นนี้ เพราะตัวนี้มันอยู่แขน ในไม่ได้อยู่แขนนอกเมื่อกี้คือแขนนอก อืมถ้าเป็นแขนใน นี่ไงเลาะ นี่ไงแล้วก็มาเลาะ แล้วก็มากลาง ดังนั้นเรานวดแขนในตั้งแต่ตอนไหน อ๋อจีก นี่ไง
จีกข้างล่าง
ฉีกทุเรียนแขนก็ได้แล้ว
ฉีก
พอ นี่ไง นี่ไง ถ้าจับแขนลูกค้า นวดตัวเองก็นวดไปสิ นี่ไง อ๋อ อ๋อ เห็นไหม แค่นี้เองจบแล้ว คุณนวดอะไรเยอะแยะกัน นั่งงง <laughs> ฉันหาเจอยัง
จับมั่วทั่วไปหมด
เจอยัง